ตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์ไปยิงเจ้าของร้านตลับหมึก
โอ้ เมื่อวานนี้เล่าข่าวนี้ให้ฟังค่ะว่าเป็นเรื่องของการขอยาบ้าแต่ไม่ได้ก็เลยก่อเหตุยิงไป13นัดคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะเกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานค่ะโดยคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นลูกชายของตำรวจแล้วก็เอาปืนของพ่อที่เป็นตำรวจเนี่ยมาใช้ในการก่อเหตุกล้องวงจรปิดจับภาพได้ตั้งแต่จอดมอเตอร์ไซค์แล้วลงไปก่อเหตุยิงไปนี่ เจ้าของร้านตลับหมึกเนี่ยนะคะก็ได้รับบาดเจ็บ กระสุนเนี่ยไปเจาะเอากล่องดวงใจเลือดอาบเลยค่ะเหตุการณ์นี้คนก่อเหตุคือนายอริยพงษ์เหตุทองอายุ30ปีนะคะที่ขี่รถมาก่อเหตุหน้าร้านขายตลับหมึกพวกหมึกเติมคอมพิวเตอร์ที่อำเภอกงหราจังหวัดพัทลุง แล้วก็ใช้ปืนยิง13นัดหลังจากนั้นขึ้นนั่งมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่หลบหนีคนเจ็บที่เป็นเจ้าของร้านตลับหมึกอย่างนายธีรพงษ์เนี่ยนะคะกระสุนเจาะเข้าที่หน้าแข้งข้างซ้ายแล้วก็หน้าขวาหน้าขา รวมถึงที่บริเวณอัณฑะเลือดเนี่ยโอ้โหเต็มขาเลยค่ะคุณผู้ชมเพื่อนก็นำตัวขึ้นซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ภาพขวามือเนี่ยนะคะพาคนเจ็บไปส่งที่บ้านแม่แล้วก็พาส่งโรงพยาบาลโดยคุณหมอบอกว่าล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วทีนี้หลังจากเกิดเหตุเนี่ยพ่อที่เป็นตำรวจเนี่ยนะคะก็พาลูกชายไปมอบตัวที่สภ.กงหราพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุปืนเนี่ยเป็นปืนของพ่อที่มีทะเบียนถูกต้องทีนี้จากการสอบถามตัวคนก่อเหตุก็บอกว่าได้ข้อมูลมาว่าเพิ่งออกจากการบำบัดยาเสพติดได้ไม่ถึงเดือนปมเหตุครั้งนี้ เนื่องจากว่าคนก่อเหตุเนี่ยมาขอยาบ้า2เม็ด จากเจ้าของร้านตลับหมึกนายธีรพงศ์แล้วไม่ได้ก็เลยเกิดความโมโหชักปืนยิงใส่ ขอ2เม็ดได้กลับมา13เม็ดค่ะ กระสุนเนี่ยฝังคนคือเขาบอกว่านอกจากนั้นนะโดนฝั่งคนเจ็บเนี่ยยิงสวนกลับมาเหมือนกันแต่ตอนที่ยิงมาน่ะไม่โดนหลังจากนั้นก็เลยขี่รถกลับบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้า แล้วก็บอกพ่อแม่ให้พามามอบตัวกับตำรวจ ทีมข่าวเนี่ยนะคะลงพื้นที่ไปตามคดีนี้ที่โรงพักค่ะคุณผู้ชมจังหวะที่ตำรวจคุมตัวคนก่อเหตุออกมาเข้าห้องน้ำนี่ทีมข่าวถามนะถามถึงสาเหตุคุณผู้ชมไปฟังพร้อมกันค่ะเขาจะตอบว่ายังไง
ที่มันเกิดขึ้นเมื่อวานนี้พอได้ไหมสั้นๆใช่ที่มันเกิดขึ้นนะที่ยิงไปอ่ะทะเลาะกันมาก้อนแม่ตอนนั้นคือ เขาหาเดี๋ยวก้อนแม่พี่ตอนนั้น เรายิงกี่นัดจำได้ไหมตอนนั้น เกิดอะไรขึ้นนะคะ เขายิงสู้มาก้อนนะคะตอนนั้น อยากขอโทษเขาไหมพี่
ผู้อื่นแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะจะนำตัวนายอริยพงษ์ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
เดินก้มหน้าก้มตาเอามือขึ้นมาแบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ แล้วก็บอกว่าฝั่งนั้นเขายิงสวนมาก่อนนะคะ
ไปตามกันต่อคุณผู้ชม